The Chosen One นี่คือชื่อเรียกที่นาเบิร์ตจะยกให้กับ Tamron 35-150 f2 ถึง 2.8 ชูจุดเด่นที่มาพร้อมกับค่า f2 ที่ระยะ 35 มิล และช่วงปลายกระบอกที่ระยะ 150 มิล พร้อมกับค่า f 2.8 ดีไซน์ที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ประมาณหนึ่ง มีน้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 1.1 โลด้วยกัน แหวนซูมจะมีความหนืดเล็กน้อยที่ช่วงระยะ 100 ขึ้นไป การซูมจะเป็นการซูมแบบกระบอกยืดนะครับ จะไม่ใช่การซูมแบบ internal พร้อมสวิตช์ล็อกสำหรับใช้ในการเก็บเลนส์เมื่อเราไม่ได้ทำการซูมออกไป พอร์ต USB เพื่อใช้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ เลนส์รุ่นนี้ดีไซน์ที่ Japan Made in China ส่วนคุณสมบัติของเลนส์รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เลนส์ตัวนี้เคยปรากฏออกมา เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยปรากฏออกมาในระบบของเลนส์ DSLR ทั้งที่เป็น EF mount แล้วก็ที่เป็น F mount นะ แต่ว่าเขาจะเป็นที่ f 2.8 ถึง f4 ด้วยกัน พร้อมกับมีระบบกันสั่นด้วยนะ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีนั่นเอง ถ้าเราสังเกตเลนส์ในระบบของ Full Frame นะ เขาจะมีเลนส์2กษัตริย์ หรือไม่ก็ 3 กษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นช่วง Wide ช่วง normal zoom แล้วก็ช่วง tele zoom อย่างเช่น 16 35 แล้วก็จะมีช่วง normal zoom อย่าง 24 70 70 200 ซึ่งมันจะครบช่วงตั้งแต่ wide normal แล้วก็ tele แต่ตัวนี้เนี่ยดูจากระยะเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าไปต่อช่วงกับเลนส์ wide ถ้าเพื่อนๆมีระยะ 16 35 เนี่ยแล้วเพื่อนๆเล็งเลนส์ตัวนี้อยู่ คุณพก 2 ตัว คุณจะได้ช่วงตั้งแต่ 16 จนไปถึง 150 นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะ คือบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอา 24 70 หรือ 24 105 ถ้าถามว่าเลนส์ Tamron รุ่นนี้สามารถที่จะทดแทนเป็นเลนส์1ใน 2 ของเลนส์ในกลุ่มเลนส์กษัตริย์เนี่ยจะสามารถทำได้ไหมนาเบิร์ตบอกเลยว่าสามารถทดแทนได้ คู่แข่งสำคัญของเขาคือตัว 24 70 แน่นอนครับว่าตัวนี้ได้เปรียบกว่าในส่วนของตัวเรื่องระยะแล้วก็ค่า f นะครับ เพราะว่าตัวนี้ระยะ35มิลเขาได้ค่า f 2 นั่นเอง คุณจะนำไปเทียบกับระยะ 24 105 มันจะเสียเปรียบแค่ช่วงระยะ 24 เท่านั้นอย่างเดียวเลย แต่ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ซูมระยะยาวๆ 35 150 สามารถที่จะทดแทนได้ดีกว่า อาจจะต้องแลกกับเรื่องขนาดของตัวเลนส์นะครับผมแล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวเลนส์ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันไป อยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลด้วยเนาะว่าต้องการไปใช้งานในลักษณะแบบไหนด้วย ด้วยราคาที่อยู่ประมาณ 60,000 ปลายๆเมื่อนำมาเทียบกับเลนส์ในช่วงสามกษัตริย์เนี่ย ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงการใช้งานและก็ค่า F ที่มีความครบเครื่องอยู่ในระดับหนึ่ง แม้ว่าอาจจะไม่สามารถทดแทนในช่วง wide แล้วก็ช่วง telephoto เหมือนกับช่วง 70-200 หรือช่วง 16-35 ก็ตามที ซึ่งถ้าใครมองหาเลนส์ Travel Zoom สักตัวหรือเลนส์ Normal Zoom สักตัวหนึ่ง เลนส์รุ่นนี้คุ้มเงินทุกบาทที่จ่ายอย่างแน่นอน แม้จะเป็นเลนส์ Third Party ที่เป็น E-mount แต่ที่นาเบิร์ดได้ทดสอบเรื่องระบบโฟกัสต้องบอกเลยว่ามีการตอบสนองที่ไวใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นที่ระยะ 35 มิลนะครับ มีการตอบสนองที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเลนส์ค่ายเลยทีเดียวนะ หรือจะเป็นช่วงระยะ 85 มิลก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับผมแทบจะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว แต่จะมีจุดสังเกตที่ระยะ 150 มิลนะ ซึ่งเป็นช่วง tele จะมีการโฟกัสที่อาจจะ drop ลงนิดนึงนะ คือมันเร็วแต่ว่ามันไม่ได้เร็วแบบปื๊ดป๊าดเหมือนตอนช่วง 35 มิลกับช่วง 85 มิลตามลำดับ แต่ถามว่าถ้านำไปใช้งานเนี่ย ในส่วนตัวนะเบิร์ตมองว่า speed ขนาดนี้ยังถือว่ารวดเร็วใช้งานใช้การได้อย่างสบายๆอยู่นะครับ ไม่ถือว่าช้าจนแบบเกินงามไป โดยรวมถือว่าโฟกัสของเจ้า Tamron 35-150 f 2-2.8 นั้น ทำผลงานมาได้เป็นที่น่าพอใจ ต้องยอมรับว่าเลนส์ Tamron รุ่นนี้สามารถคุมอาการ focus bleeding ได้ค่อนข้างดีทีเดียว สังเกตจากในคลิปนะครับ แทบไม่มีอาการ focus bleeding ปรากฏให้เห็นแต่อย่างใด ตัวฉากหน้ากับฉากหลังไม่มีแบบว่าเหมือน perspective มันขยับอะไรขนาดนั้นนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่จะนำเลนส์รุ่นนี้ไปทำการถ่ายวิดีโอ ในแง่ของภาพนิ่งเลนส์ Tamron รุ่นนี้ก็ตอบสนองได้เป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของสี เรื่องของ mood and tone เรื่อง contrast เรื่องความคม แม้ว่าเลนส์รุ่นนี้จะไม่มีระบบกันสั่น แต่ก็พึ่งพาระบบกันสั่นในตัว body อย่างตัว Sony A7C ได้ เพราะว่านาเบิร์ดถ่ายที่ระยะ 150 มิลเนี่ย ก็ถือถ่ายที่speed 1/15 แล้วก็ 1/10 ได้อย่างสบายๆนะครับ โดยที่ว่าภาพไม่มีอาการสั่นไหวแต่อย่างใด สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับองศารับภาพของเจ้า Tamron รุ่นนี้ โดยเฉพาะใครที่ใช้ตัว 24-105 อยู่เนี่ยอาจจะยังสงสัยอยู่เนาะ perspective ด้านหลังกับฉากข้างหลังเนี่ยจะถูกดึงเข้ามาอยู่พอสมควรให้สังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ 105 เนี่ยนะ 105 เนี่ยจะอยู่แค่ตรงนี้ ส่วน 150 เห็นไหมมันจะโดนดึงเข้ามาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ถ้าเป็น 150 นะครับ เทียบกับ 200 มิล ฉากของตัว 200 มิลจะถูกดึงให้เหมือนกับว่าใกล้กับแบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ถ้าใครต้องการเลนส์ tele zoom ที่เน้นการถ่ายภาพแนว portrait ที่อยู่ในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะนาเบิร์ตจะขอเชียร์ไปทางตัว 70-200 มากกว่า 200 มิลจะให้ depth ที่ดีกว่าและ bokeh ที่ดีกว่ารวมถึงการเบลอฉากหลังด้วย เมื่อเทียบกับที่ระยะ 150 มิลนั่นเอง ถามว่าเลนส์รุ่นนี้คมไหมนะเบิร์ดบอกเลยว่าคมตั้งแต่ F แรกเลยนะ ดูที่ F แรกนะครับ F2 เห็นไหมฮะ กริบเลยนะ แต่ตรงขอบๆก็จะมีนิดนึงนะครับนะ อันนี้ที่ระยะ 35 เลนส์ซูมที่มีช่วงซูมเยอะๆเนี่ย ส่วนมากนะครับที่ระยะต้นเนี่ยเขาจะมีความคมที่ดีกว่าอยู่แล้วนะ แม้ว่าจะเปิดที่ F กว้างสุดของเลนส์รุ่นนั้นๆก็ตามที อันนี้จะเป็นที่ระยะ 150 มิลที่ f 2.8 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ถ้ากลางภาพเนี่ยคมเลยเห็นไหมฮะ texture ต่างๆขึ้นหมดนะครับ แต่พอเรามาดูตรงริมๆกันดีกว่า เห็นไหมฮะ มันจะมีเห็นไหมฮะ มันจะเหมือนแบบติด soft ๆนิดนึงนะ แต่ถามว่าในภาพรวมถามว่าคมไหมคมเลยเห็นไหมฮะ ถ้าดูแบบเนี้ยดูแค่ตรงโลโก้ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ ถือว่าคมเลยทีเดียว ซึ่งใครที่กังวลเรื่องความคมของเลนส์รุ่นนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นช่วง 35 มิลก็ดี หรือช่วงปลายที่ 150 มิลก็ดีนาเบิร์บอกเลยว่าเป็นเลนส์ที่ให้ความคมที่อยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็มีความคมที่จัดจ้านใช้ได้เลยทีเดียว ลักษณะ bokeh จะเป็นในลักษณะแบบไหนกันเนื้อจะสะอาดไหมนะ แล้ว bokeh จะขอบแข็งหรือเปล่าเนาะ ฟึบ โอ้ เห็นไหมฮะ เป็น onion อยู่ คือมันจะไม่ใช่ bokeh ที่แบบมีความสะอาดนะครับ รวมไปถึงตรงบริเวณขอบนะครับ ขอบจะค่อนข้างที่จะคมด้วยนะเบิร์ดบอกเลยว่าเลนส์ตัวนี้อาจจะไม่ใช่เลนส์ที่ให้ bokeh ที่มีความใสเนื้อ clean นะ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสแบบประมาณว่าฉันจะนำไปถ่ายให้เกิด bokeh ไฟแบบทั่วๆไปนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสบายๆครับ ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน อย่างที่นาเบิร์ดบอก 35 เนี่ยเขาก็มีจุดเด่นที่ f2 ละ หรือใครจะหมุนไปที่ระยะ 50 นะ หรือจะที่ระยะ 85 หรือที่ระยะ 150 เนี่ย ก็พร้อมที่จะให้ bokeh ที่มีความสวยงามแล้วก็ลูกที่ใหญ่อยู่ในประมาณหนึ่งด้วยเช่นกัน เดี๋ยวนะเบิร์ดจะพาเพื่อนๆมาดูไฟแฉกของ Tamron 35 150 กันนะ เนื่องจากว่าตามสเปคเขาเนี่ยเขามีกีบรวมแสงทั้งหมด 9 กีบด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ไฟแฉกที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะแหลมเลยนะ ซึ่งปกติถ้าเป็นเลนส์รุ่นอื่นๆที่นาเบิร์ดเคย test มาเนี่ยมีลักษณะเหมือนแบบเป็นพวกใบพัด โอ้ F11 ดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ F8 กันนะครับ F8 คือด้านซ้าย ด้านขวาคือ F11 เห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยว่า F11 แหลมกว่า ยาวกว่า แล้วก็รู้สึกจะคมกว่าด้วยนะ เรามาที่ F13 อันนี้คือในตำแหน่งเดิมเลยนะเบิร์ดไม่มีการขยับกล้องแต่อย่างใดนะ เห็นไหมฮะ จะใหญ่กว่าตอนที่เป็น F8 แล้วก็ F11 ตามลำดับ สุดท้ายที่ F16 ซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆด้วยเนาะว่าชอบแบบแฉกแบบนี้ไหมหรือจะชอบแบบแฉกใบพัด หรือจะชอบแบบแฉกแบบแหลมๆอะไรประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นนาเบิร์ดบอกเลยว่าเป็นเลนส์อีกหนึ่งรุ่นที่ให้แฉกไฟที่สวยงามทีเดียว ถ้าหากเรานำเลนส์รุ่นนี้ไปทำการถ่ายย้อนแสง เราจะเจอการ ghost กับ flare ปรากฏอย่างเด่นชัด จากภาพจะเห็นนะว่ามันจะมีลักษณะแบบเป็นริ้วกลมๆเนาะแล้วก็แบบพุ่งออกมาจากจุดที่แสงกระทบเข้ามา ซึ่งจะเป็นทั้งวงกลมวงใหญ่ๆ แล้วก็เป็นวงกลมวงเล็กๆ ต่อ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 กันมา เจอทั้งในสภาพแบบแสงแดดปกติ แล้วก็แสงแดดแบบจัดๆเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงนะรวมไปถึงถ้าใครถ่ายย้อนแสงแบบว่าพวกหลอดไฟเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเจออาการ ghost flare ปรากฏให้เห็นเช่นกัน แม้ว่าเพื่อนๆจะถอดฟิลเตอร์หรือใส่ฟิลเตอร์ อาการ ghost flare ที่จะเจอกับบนเลนส์ Tamron รุ่นนี้ยังปรากฏให้เห็นอยู่นั่นเอง ในส่วนอาการ CA ของเจ้า Tamron รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนกัน จะมีแบบเป็นแกมม่วงนิดๆนะครับ ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะ 2.8 ถือว่าดีขึ้นกว่าตอนที่เป็น f2 นะฮะ อันนี้ 2.8 นะครับ F4 ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีทีเดียวสำหรับอาการ CA ของเลนส์รุ่นนี้นะครับ 5.6 ก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับนะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่อง CA ของเจ้า Tamron รุ่นนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำการซูมจับผิด ไม่ต้องกังวลอาการ CA แต่อย่างใด Low CA เราจะดูตรงบริเวณที่อยู่นอกเหนือจุดโฟกัส ซึ่งจะเป็นตรงช่วงนี้กับช่วงข้างล่างตรงนี้ ด้านล่างนะครับจะเห็นว่าจะมีเป็นสีแกมมาเจนต้าแล้วก็สีม่วงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ถือว่าไม่ได้เยอะนะ ส่วนด้านบนก็จะมีเป็น สีออกอมเหลืองๆเห็นไหมฮะ จะออกอมเหลืองๆนิดนึง ซึ่งอาการ Low CA เนี่ยนะจะค่อยๆทุเลาลงเวลาที่เพื่อนๆหรี่ค่า f นะครับ แต่อันนี้เนี่ยนาเบิร์ตไม่ได้หรี่ค่า f ให้ดูนะจะให้ดูที่ f กว้างอย่างเดียวว่าอาการ Low CA เนี่ยของเจ้าเลนส์ตัวนี้มีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูอาการ vignette ที่ระยะต่างๆกันนะ อันนี้เนี่ยเริ่มที่ระยะ 35 ก่อนเลย 35 เนี่ยจะเริ่มที่ f2 นะ เห็นไหมฮะ จะมีเป็นสีเทาๆ อมดำตรงนี้ตามขอบสีมุม 50 จะเป็นที่ f 2.2 นะครับนะ เห็นว่ายังพอมีอยู่แม้ว่าเราจะเปิด f กว้างสุดเนาะ คืออันเนี้ยนาเบอร์ไม่ได้หรี่ f เลยนะ จะให้ดูที่ f กว้างสุดว่า vignette ที่จะได้จากเลนระยะต่างๆเนี่ยจะเป็นประมาณไหน 85 มิลของอาการ vignette เนี่ยที่ f 2.8 ถือว่าดีกว่าตอนที่เป็นระยะ 35 เห็นไหมฮะ 35 จะมีแบบอมเทาอมดำตรงนี้จะพอเป็นช่วง 85 เริ่มดีขึ้นนะ แม้ว่าเราจะเปิด f กว้างสุด 150 มิลจะอยู่ที่ f 2.8 เหมือนกัน จะอาการเทียบเคียงกับตอนระยะ 85 มิลเลยทีเดียว ซึ่งถ้ามองภาพรวมนะครับ ถ้าใครที่ใช้ช่วง 35 มิล คุณอาจจะต้องระวังเรื่องอาการ vignette ตรงนี้ด้วย มาถึงอาการบิดเบี้ยวภายในภาพหรืออาการ distortion กันบ้าง ที่ระยะ 35 มิล ให้สังเกตตรงเส้นตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะเป็นเส้นตรงๆ แล้วมาตรงกลางมันจะแบบป่องขึ้นมาจิ๊ดเดียวจิ๊ดเดียวนะครับ ต่อมาที่ระยะ 85 มิล สังเกตตรงบริเวณเสาเห็นไหม จะเว้าฮะ เว้าแบบชัดเจนเลย แล้วก็ตรงบริเวณกลางภาพ 35 จะกึ่งกึ่งจะบวมเนาะแต่พอเป็น 85 เห็นไหมฮะตรงเส้นมันเหมือนแบบเว้าแบบหุบเข้าไปอะไรทำนองนี้ สุดท้ายที่ระยะ 150 ซ้ายคือ 85 ขวาคือ 105 เห็นไหม คล้ายๆกันอาการจะคล้ายๆกันเลย คือง่ายๆว่าตามหลักฟิสิกส์เนี่ยช่วง wide มันจะป่องนะครับพอมาช่วง normal มันจะเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางคือจะแบบกำลังพอดีพอดี แต่พอไปช่วง tele เนี่ยมันจะมีอาการเว้าให้เห็นอย่างเด่นชัดเหมือนอาการแบบนี้เลยนะสรุปหลังจากที่นาเบิร์ดนำเจ้าเลนส์รุ่นนี้ไปทำการทดสอบก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเลนส์ที่มี performance แล้วก็มี optic ที่สมกับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 60,000 ปลายๆอาจจะมีบางจุดหรือบางเรื่องเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวพอร์ต USB ที่อยู่ตรงข้างๆกระบอกเลนส์ที่ไม่มีจุกปิดยาง ไม่แน่ใจว่าในอนาคตถ้ามีพวกความชื้นลงไปเนี่ยจะมีissue อะไรกับตัวเลนส์หรือเปล่า รวมไปถึงขนาดของตัวเลนส์ที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักที่ประมาณโลนิดๆ คือเหมือนตัวเลนส์นะครับมันใหญ่กว่า แล้วแบบตรงผิวเลนส์ด้านล่างครับ มันจะอยู่ดันตรง body ขึ้นนะครับทำให้เวลาเราจับ body แล้วมันกลิ้งไปกลิ้งมาได้อะไรทำนองนี้ ซึ่งพอมันใช้ไปสักพักมันอาจจะแบบว่ามีการเสียดสีกับตัว body ได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่ใช้ L plate อยู่แล้ว หรือจะเป็นในส่วนตัวใช้ตัวแบตเตอรี่ grip อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลดอาการตรงส่วนนี้ได้อยู่ ใครที่กำลังจะมองหาเลนส์ที่จะมาทดแทนเลนส์2กษัตริย์หรือ 3 กษัตริย์นะเบิร์ตบอกว่าเลนส์ตัวนี้ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้คือรีวิว Tamron 35-150 f 2-2.8 สวัสดีครับ